สวัสดีครับ กลับมากับเกม Skill Legends Royale กับแพทใหม่ ที่เข้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมามั่ง มีสมบัติใหม่ อันนี้น่าจะของเก่าปะ สมบัติใหม่ 3 ชิ้น Treasure Journal การสุ่มจะมีโอกาส 50% ที่จะ เพิ่ม 1 XP ให้กับ ไอของเราที่ สายของเรา Counter Grill Activate this คือใช้ แล้วมันจะ Chosen Archetype usable to 3 time Counter Skill คืออะไรอันนี้ไม่เข้าใจ Corrupted Heart รีเลือด 1 เมื่อเริ่มเทิร์น แต่จะเพิ่ม damage ที่ ได้รับ เดี๋ยวผมขอแปลนี้ก่อนนะ การเปิดใช้งานจะทำให้ได้รับทักษะ เคาน์เตอร์ 1 อันสำหรับต้นแบบที่เลือก อันนี้ต้องลองใช้เลยอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจ ส่วนฮีโร่ เพิ่มมา 1 ตัวนะ แม่หญิงคนนี้ โอ้ ดูสวยนะ อ่าน skill กันนิดนึง จะเพิ่ม mana จะเพิ่ม energy ที่ทุกๆครั้งที่ 10 เลก range rage ก็คือ 10 rage เพิ่ม mana 1 หน่วย ส่วน ulti ก็จะทำ 330 บวก current rage คูณ 33% เป็น magic damage โอ้ น่าจะเก่งนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ปลดตัว แล้ว เรามาดูของใน Battle Pass อันนี้เขาเป็น แมปนะ แมปสวยอยู่ อันนี้เป็น Victory Effect เดี๋ยวดู Victory Effect อันนี้ปีก อันนี้เป็นท่า summon หรือเปล่า อันนี้ Victory Effect อันนี้ก็สวย อันนี้เป็นแบบเหมือนดอกไม้ แต่แมปอะสวย สวยกว่าอันนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวผมก็กลับมาเล่นนะ เดี๋ยวไว้ก่อน แค่นี้แหละ บ๊ายบาย